ครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้แป้นหัวกรงครับ แป้นไม้หัวกรงครับ มีอาจารย์หลายท่านสอบถามว่าเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ แชร์ๆกันไปครับ นี่ครับ วัสดุสำคัญครับ ไม้ครับ ไม้แผ่นประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็ไปเอาวัดเป็นวงกลมครับ แล้วก็เอาไปตัดครับ นี่ครับ วงกลมผมเอาใส่ง่ายขนาดไหน ผมใส่นี่ครับนี่ ฝากล่องขนมคุกกี้ครับนี่ ประมาณ 5 นิ้ว 6 นิ้วอะครับ นี่ครับ มาทาบจั่งซี้แล้วก็เขียนครับ ครับ เดี๋ยวผมไปเขียนก่อนครับ แป๊บนึงครับ ครับ นี่ครับ ออกมาจะเป็นวงกลมนี่ครับ ก็ใส่เลื่อยจิ๊กซอว์ตัดครับ ตัดตามเส้นนี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เห็นบ่เนาะนี่ ประมาณ 5 นิ้วครึ่งครับ นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้ครับ พอตัดออกมาแล้ว มันจะเป็นแผ่นวงกลมครับ ตามนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปตัดกันครับ ครับ หลังจากที่เราวัดแล้วเราตัดออกมาแล้ว มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นไม้แป้นวงกลมจั่งซี้ครับ เราก็เอากระดาษทรายขัดให้เรียบร้อยครับ ขัดแล้วก็ทั้งสองด้านครับนี่ ทั้งหน้าทั้งหลังครับ แล้วก็มาแบ่งช่องครับนี่ครับ แบ่งช่องตามนี้ครับ นี่ครับ แบ่งช่องประมาณช่องละเซนนะครับ ผมกะเอาครับนี่ครับ ผมใส่ตัวเนี่ยขีดเอาครับนี่ครับ เนี่ยทาบแล้วก็ขีด ทาบแล้วก็ขีดครับนี่ครับ ตัวนี้ผมขีดได้ประมาณนี่ครับ 51 ซี่ครับ พยายามให้มาลงเลขคี่ครับ เพราะว่าเวลาเราไปถักอ่ะ มันจะลงโตครับ แล้วก็อาจารย์บางท่านเพิ่นยึดตำรา เพิ่นก็สิถืกตำรานะครับ ที่เพิ่นว่าอย่างไอ้ขี้อยู่คู่นี้นะครับ นั่นแหละครับประมาณนี้ครับให้มันลงเลขขี้มันจะได้ถักง่ายๆครับ ถักลายขัดครับ พอตะแบงช่องจังสี่เสร็จแล้วก็เอามาแบ่งครึ่งที่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขีด แบ่งครึ่งแล้วก็ เอา ไปตอกน้ำศูนย์ครับตอกน้ำศูนย์ตรงกากบาทเลยครับ นะครับ นี่ครับ เพื่อเวลาเจาะมันจะไม่ได้เบี้ยวครับ ผมใส่ดอกสว่าน3 มิล 3.5 แล้วก็4 มิลครับเจาะหูใหญ่ที่สุด4 มิลครับเพราะว่าสีของผมสีใหญ่ครับ ก็เลย ใส่ประมาณรูประมาณ4 มิลครับ นี่ครับ เจาะตามที่กากบาทนี่ครับ ก็จะได้ตามจำนวน สี่ที่เขาขีดไว้ครับ จำนวนสี่กรงครับ นี่ครับ ตัวตอกกับว่ายากครับนี่ครับ ตะปูหรือยังไงครับ นี่ครับ แต่มันแหลมประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้มันเป็นน็อตครับ เอาไปตอกนี่เขาจี้ ลงไปตรงจุดนี่ครับแล้วก็ตอกปั๊บเพื่อจะนำศูนย์ครับ นำศูนย์ให้ดอกสว่านครับเพื่อจะได้เบี้ยวครับนะครับตอกไปครับ เดี๋ยวผมไปต่อกันครับเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ้งครับ ไปครับ ครับ นี่ครับ ตอกเสร็จแล้วมันจะออกมาประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีรูครับนี่ มีมาร์คครับนี่ เวลาเจาะมันจะไม่ได้เคลื่อนไปหากินซ้ายขึ้นบนลงใต้นะครับนี่ครับ ต่อก้อนเลยครับ นี่ครับต่อครบแล้วครับเนี่ย หา11 หา11หูครับหา11รูครับ ก็เจาะออกมาก็จะเป็น หา11ซี่ครับนี่ครับ ที่เขาเสียบซี่ไม้ลงไปนะครับ ครับตามนี้ครับ วิธีเจาะก็ใส่สว่านธรรมดาเนี่ยนะครับ นี่ครับ ผมใส่ดอกนี่ครับ ดอกสว่านธรรมดานะครับ ผมจะเจาะไล่เบอร์ครับนี่ครับ นี่ครับ3ขนาดครับ เจาะดอกน้อยนี่ก่อนครับเนี่ย3 มิล 3.5 มิลแล้วก็4 มิลครับ ว่า4ผมใหญ่ผมเลยใส่4มิลครับกันเป็น4ลวดธรรมดาผมก็ใส่ ลวดชุบผมก็ใส่แค่3มิลครับ ถ้าเป็นไม้เขาชวากับผมก็ใส่ 3.5 ครับแต่อันนี้มันเป็นไม้เขาใหญ่มันจะ4มันจะใหญ่ผมก็เลยเจาะ4มิลครับ เจาะไล่ครับไล่ตั้งแต่ดอกน้อย แล้วก็ดอกกลางแล้วก็ดอกใหญ่ครับนี่ครับ อาจารย์ท่านใดฝีมือก็เจาะดอกใหญ่เลยก็ได้ครับ เจาะทีเดียวเลยก็ได้ครับ แต่ที่ผมเจาะไล่ดอก น้อยไปก่อนครับเพราะว่ากัน ไม้ผมแตกครับนี่ครับ นี่ครับเวลาเจาะ ก็ใส่สว่านเจาะไปครับ ดอกน้อยมันจะบ่เฮ็ดให้ ฉลับอะครับ ถ้าดอกใหญ่มันก็จะ เวลาถ้าเกิดมือบ่ดิ่งครับมันก็ฉลับกินซ้ายกินขวาครับ มันจะไปยึกอยู่กึ่งกลางครับนี่ อันนี้เวลาที่ผมตอกน้ำศูนย์ไปแล้วครับนี่ครับเวลาใส่ดอกน้อยมันจะเข้าไปพอดีครับนี่ มันจะบ่ฉลับครับ ต่อไปเดี๋ยวไปต่อครับนี่ครับ อันนี้แป้นไม้งานชุดที่3ครับนี่ครับ จำนวน5ใบครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตอกน้ำศูนย์ไว้แล้วครับนี่ครับ ได้แป้นหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปตอกน้ำศูนย์พวกนี้ก่อนครับนี่ครับ ขีดไว้แล้วครับนะ แป้นละ51 4ครับ ตัวจะได้ช่องตัวนี้ประมาณ1เซนครับนี่ครับ จะได้ช่องประมาณห่างประมาณ1เซนครับนี่ครับ นี่ครับ1เซน1เซนครับ แป้นไม้ตรงนี้ถ้าอาจารย์ท่านใด พอมีก็ผมเห็นขายใน Lazada มีอยู่ครับ Lazada Shopee มีอยู่ครับแป้นไม้หัวกรงนกครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ บางร้านเขาจะเจาะมาให้ครับหรือบางร้านเขาก็เอามาเจาะเองครับ มีขายใน Lazada ครับก็กี่บาทครับใน Lazada ใน Shopee ครับ ประมาณ20หรือ30 บาทนี่แหละครับ แต่อาจารย์ท่านใดบ่สะดวกก็เข้าไปซื้อเลยได้ก็ได้ครับ ได้คือกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อกันครับตอกแล้วเจาะเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งอีกทีครับ ไปครับ ครับนี่ครับ ตอกน้ำศูนย์เสร็จบนแล้วครับ ต่อไปจะไปเจาะครับ เจาะดอกนี่ครับ ดอก3 มิลกันครับ เอาไปเจาะนะครับ นี่ครับ เจาะแล้วรูมันจะน้อยๆกันครับเดี๋ยวค่อยไปขยายไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับ เจาะดอก3 มิลเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นสี่ลวดนะครับเจาะแค่นี้พอเลยครับ อันนี้ของผมมันเป็นสี่ไม้ไผ่สี่ใหญ่ครับ ก็เลยต้องเจาะดอกใหญ่ ไล่เจาะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจาะขออนุญาตเจาะกันครับเดี๋ยวให้เบิ่ง
ครับ เจาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เจาะออกเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้รู4 มิลครับ นี่เจาะไปครับหัวกงงานชุดต่อไปครับ5 ใบครับ ครับ ก่อนจะเอาไปใส่ก็เดี๋ยวเอากระดาษทรายมาขัดอีกเทียนึงครับ แล้วก็ลบคมตรงนี้ครับ ครับสุดท้ายก็ ฝากด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณทุกการติดตามครับ อาจารย์ที่ถามว่าหัวกงเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อครับลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ คัน เฮ็ดบ่ได้ก็ ใน Lazada มีขายอยู่ครับอันละ40 กว่าบาทนี่มั้งครับ แบ่งปันประสบการณ์ครับแชร์ประสบการณ์กันครับ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามให้นะไม่ได้ครับท่านผู้ชมใหม่ครับสวัสดีครับ ไปครับ